สวัสดีค่ะ วันค่ะ วันนี้มาทำสีผมกลบผมหงอกค่ะ S8 Dark Coffee Brown ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นผื่นแพ้สัมผัสค่ะ โดยเฉพาะพวกเกี่ยวกับน้ำหอม พาราเบน แล้วก็แอลกอฮอล์ แอมโมเนียอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ใช้ให้เป็นแบบที่ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอมโมเนีย อันนี้สำคัญมากค่ะ เรามีปัญหาผมหงอกค่อนข้างเยอะด้วย แล้วมันยิ่งทำให้ดูแก่กว่าวัยมากๆ วันก็เอาตัว ingredient ของครีมเปลี่ยนสีผมนิกาโอะไปให้คุณหมอช่วยเช็คให้ว่าไม่แพ้ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอมโมเนีย ก็เลยมั่นใจว่าจะใช้ค่ะ อย่างเครื่องสำอางอื่นๆ ก็ต้องเลือกเป็นพิเศษมากๆ ให้มันไม่มีน้ำหอมจริงๆค่ะ ไม่มีแสบหรือว่ารู้สึกร้อนๆที่หัวเหมือนกับที่เคยใช้ตัวอื่นนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย ไม่มีน้ำหอม แล้วก็ไม่มีแอมโมเนีย น่าจะโอเคกับผิวที่บอบบางของเด็กค่ะ แนะนำมากเลยค่ะ เพราะว่าขนาดตัวเราเองที่แพ้ทั้งน้ำหอม แพ้แอมโมเนีย ในระหว่างที่ทำสีผมเนี่ย ก็คือไม่มีรู้สึกว่าไม่มีกลิ่นฉุน แล้วก็หลังจากทำก็ไม่มีผื่นแพ้ผื่นแดงอะไรทั้งสิ้นเลย ก็เลยรู้สึกมั่นใจมากๆถึงขนาดว่าลองให้ลูกได้ลองทำสีผมด้วยค่ะ เราว่าผู้หญิงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะหยุดสวยได้ การที่เราเจอผลิตภัณฑ์ที่มันอ่อนโยน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอมโมเนีย อย่างครีมเปลี่ยนสีผมนิกาโอะเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้น ได้แบบกลบผมหงอก ได้แบบใช้ชีวิตให้มันสมกับวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ